สวัสดีครับ HammerHead Group นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว HamHeart CB เก้า นะครับ ก็เป็นวิทยุเครื่องแดง แบบถูกกฎหมายนะครับ ตัวนี้ ก็จะมีตัว เอ็น บี ที ซี ไอ ดี นะครับ อยู่ในเครื่องนะครับ แล้วก็เจ้า HamHeart CB เก้า เนี่ยมันตามสเปคนะครับ มันจะเป็นตัวที่กำลังส่ง ห้า วัตต์ หมายความว่า เราจะต้องทำการขอใบอนุญาตนะครับ ซึ่งมันไม่ได้ต้องสอบอะไรนะครับ เนื่องจากว่าเป็นวิทยุเครื่องแดงนะครับ เป็น ซี บี ฉะนั้นก็แค่จ่ายเงินให้ทางกสทช.นะครับ ก็แล้วก็ได้ใบอนุญาตมาก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ ทีนี้เรามาดูภายนอกคร่าวๆกันก่อนนะครับ HamHeart CB เก้า นะครับ ถ้าลองเทียบขนาดกับตัว Echo X ดูนะครับ ก็จะเห็นว่า มันสูงกว่ากันหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องสีนะครับ จะเห็นว่า Echo X เนี่ยมันจะ แดงแบบแดงสว่างกว่านะครับ ส่วนตัว HamHeart เนี่ยมันจะแดงแบบตุ่นๆทึมๆหน่อยนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ ทีนี้มาดูนะครับ มิติด้านข้างนะครับ มันจะค่อนข้างหนาหน่อยนะครับ เนื่องจากว่าตัวแบตเตอรี่นะครับ มันทำมาค่อนข้างที่จะ หนามากนะครับ อันนี้ตัวแบตเตอรี่นะครับ หนากว่า Echo X เยอะเลยนะครับ วิธีการใส่ก็คล้ายๆกันนะครับ เราก็แค่ ต้องเอามาไว้แบบนี้นะครับ ให้แง่งข้างหน้ามันลงล็อกไปก่อนนะครับ แล้วเราก็กดตรงตูดมันนะครับ ให้มันล็อกเข้าไปแบบนี้นะครับ ทีนี้รูแจ็คนะครับ ก็จะเป็น ขั้ว เคนวูดสองขาเหมือนกันกับพวกวิทยุจีนทั่วไปนะครับ ก็หาพวก พี ที หรือว่าไม้นอกใส่ค่อนข้างง่ายนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีนะครับ ทีนี้นะครับเกือบลืมนะครับ ขั้นตอนที่ สำคัญที่สุดนะครับ ในการ ซื้อวิทยุมาแล้วนะครับจะต้อง โอเคนะครับ ต่อทีนี้มาดูนะครับขั้วนะครับขั้วเสา มันเป็น เอส เอ็ม เอ นะครับ ก็คือเหมือนกับพวกเบ้าเฟงเลยนะครับ ทีนี้เนี่ยแต่ว่าเวลาเราซื้อมานะครับ มันจะแถมเป็นขั้วแปลง บี เอ็น ซี แบบนี้มาให้นะครับ เราก็จะสามารถที่จะ หาเสา บี เอ็น ซี มาใส่ได้เลยนะครับ ซึ่งเวลาเราซื้อมามันจะแถมให้สองเสานะครับ มันก็จะมีเป็นเสาหางหนูแบบนี้นะครับ กับเสาสไลด์เจ็ดท่อนอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งถ้าตัวหางหนูนี้ก็สามารถที่จะ ใส่ขั้ว บี เอ็น ซี เข้าไปแบบนี้ได้เลยนะครับ แต่ส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบ การใส่ขั้วแปลงเท่าไหร่นะครับ ผมจะชอบหาเสาให้มัน ตรงกับเครื่องนะครับ ฉะนั้น ผมก็จะมี เสาเป็นขั้ว เอส เอ็ม เอ มานะครับ มาใส่จะได้ไม่ต้องเห็นในขอบสีเงินของตรงขั้วแปลงนะครับ มันรำคาญตานะครับ ก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้นะครับ ทีนี้นะครับ น้ำหนักก็ถือว่าหนักกว่าแฮมไอหนักกว่าตัว Echo X อยู่นิดหน่อยนะครับ ไม่ได้ต่างกันมากนะครับ แต่ว่าเรื่องความหนานะครับ ก็เทียบกันได้เลยนะครับว่า ตัว HamHeart CB เก้า เนี่ยหนากว่า Echo X ค่อนข้างมากนะครับ ต่อไปเราก็จะมาดูเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานนะครับ เราก็ลองเปิดเครื่องดูเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นจอสีด้วยนะครับ ก็ให้ความสวยงามในระดับหนึ่งเลยนะครับ Standby สองช่องนะครับ ก็ตามที่เห็นเลยนะครับ มาดูที่เมนูนะครับ ก็จะมีเมนูพื้นฐานทั่วไปเลยนะครับ Squelch อะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่ามันก็จะมี สิ่งที่แตกต่างจาก ตัวอื่นนะครับ ทีนี้มาดูอีกอันหนึ่งที่ผมอยากจะพูดถึงนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ซึ่ง มันปรับเป็น off อยู่นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย มันมี Encrypt หนึ่ง Encrypt สอง Encrypt สาม นะครับ ผมลองเปิดดูแล้วนะครับ สรุปว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับ แสดงว่า มันไม่ได้ ทำการใส่ระบบนี้มาด้วยนะครับ เนื่องจากว่าจริงๆแล้วไอ้ HamHeart CB เก้า เนี่ย จริงๆมันก็เป็นโคลนมาจากวิทยุอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ซึ่งมันมีระบบ encryption หรือว่าระบบ scrambler อยู่ในเครื่องนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเหมือนกับว่าพอเราเอามาตีเป็นแบรนด์ของตัวเองเพื่อมาขายในไทยให้เป็นวิทยุ ซี บี แล้วเขาไม่ได้ดึงระบบนี้มาด้วย ฉะนั้นเมนูตรงนี้ก็เลยไม่ได้มีผลอะไรนะครับ จะเปิดจะปิดก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ นอกนั้นก็มีเหมือนกันนะครับ Roger Beep นะครับ มีมาให้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ ก็จริงๆมันก็มีมาในวิทยุทุกรุ่นอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จุดที่สำคัญก็คือสามารถปรับเป็น wide band หรือว่า narrow band ได้นะครับ ซึ่งในตัว Echo X เนี่ยผมเปิดดูแล้วมันปรับไม่ได้นะครับ ไม่สามารถเปิดเป็น wide band ได้นะครับ มัน fix มาเป็น narrow band นะครับ ฉะนั้นก็อันนี้ก็จะเป็นอีกข้อหนึ่งที่ เป็นข้อพิจารณานะครับ ซึ่งถือว่าเป็นข้อดีนะครับ ที่เราสามารถใช้ wide band ได้นะครับ เราก็มาดูอีกอย่างหนึ่งที่เป็นข้อดีนะครับ ตรงนี้นะครับที่เห็นว่า พี เอฟ สอง พวกนี้นะครับ พี เอฟ สอง พี เอฟ สอง long press นะครับ พี เอฟ สอง นี้มันหมายถึงในตัวปุ่ม พี ที ด้านล่างตรงนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถตั้งค่าได้นะครับ ว่าเราอยากจะให้ปุ่ม พี ที เนี่ยพอกดแล้วมันทำอะไรนะครับ ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นข้อดีเลยนะครับ สามารถตั้งค่าได้ค่อนข้างเยอะนะครับ กับตัว พี เอฟ สาม ตรงนี้ก็คือปุ่มด้านล่างตรงนี้นะครับ เราสามารถตั้งได้ด้วยนะครับ ว่าจะให้กดปุ่มนี้เพื่อเป็นคำสั่งไหนนะครับ ตอนนี้ผมก็เซตไว้ที่สแกนนะครับ ซึ่งถือว่าน่าสนใจเลยนะครับ ที่เหลือก็เป็นฟังก์ชันที่มีอยู่ทั่วไปอยู่แล้ว นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่น่าเป็นประโยชน์ก็คือในเรื่องของ การสแกนนะครับ อ๋ออีกเรื่องหนึ่งก่อนก็คือ Vox Delay นะครับ ซึ่งสำคัญมากนะครับสำหรับท่านที่จะใช้พวก เอ พี อาร์ เอส นะครับ การส่งแพ็กเกจต่างๆนะครับ การปรับ Vox Delay ได้นี่ถือว่าเป็นประโยชน์อย่างมากๆเลยนะครับ ฉะนั้นก็ เป็นอีกข้อหนึ่งที่ทำได้ดีมากนะครับในรุ่นนี้นะครับ ก็จะมีเวอร์ชันเฟิร์มแวร์อะไรพวกนี้บอกนะครับ ก็เห็นว่าฟังก์ชันค่อนข้างที่จะมีประโยชน์มากๆเลยนะครับ จะ ไม่เหมือนกับพวก Baofeng หรือว่าวิทยุปกติทั่วไปนะครับ ที่มันอาจจะไม่ได้มีอะไรที่มันแฟนซีเท่านี้นะครับ ซึ่งหน้าตาก็ถือว่าดีเลยนะครับ ซึ่ง เสียงก็ถือว่าดังชัดเจนนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง เปิดจาก พูดจากใน Echo X เข้าไปนะครับ ดูเดี๋ยวดูว่าเสียงมันจะเป็นยังไงนะครับ
Target Bravo two, ready check over.
ก็ถือว่าดังเลยนะครับ แล้วก็จอมันจะดับอัตโนมัตินะครับ มันจะไม่เปิด ติดตลอดนะครับ ก็เป็นเรื่องของการประหยัดแบตเตอรี่ไปได้ด้วยนะครับ ซึ่ง ถือว่าถูกใจมากๆนะครับ รุ่นนี้ ที่ชอบเลยก็คือตัวปุ่มที่สามารถเซตได้ว่าอยากจะให้มันเป็นปุ่มเพื่อทำอะไรนะครับ กับแบตเตอรี่ที่ให้มาค่อนข้างใหญ่นะครับ ก็จะ ช่วยยืดอายุการใช้งานได้ดีเลยนะครับ ซึ่งคร่าวๆแล้วเนี่ยการใช้งานมันก็จะเหมือนกับวิทยุเครื่องแดงทั่วไปนั่นแหละนะครับ แต่ว่าวันนี้เราก็จะพูดถึงฟังก์ชันต่างๆที่มันมีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปพูดถึงเรื่องของการใช้งานอีกทีนึงนะครับ ที่ไม่เกี่ยวกับระบุรุ่นนะครับ อันนี้แค่เอามาให้ดูว่า HamHeart CB เก้า เนี่ยมันมีฟังก์ชันออกมาเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ถ้ามีคำถามสงสัยอะไรยังไงก็สามารถที่จะ ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ แล้วก็ถ้าอยากให้ทำเรื่องอะไรต่อสามารถบอกไว้ได้เลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ